โอ้โห ดูฮะ ฝักของแคเตี้ยฮะ นี่ เดี๋ยวนี้หลายคนปลูกแคกินดอกเนี่ย จะปลูกไม่ใช่ต้นใหญ่ต้นสูงละ จะปลูกแคเตี้ยละเนี่ย ต้นเล็กๆ เนี่ย เห็นไหม ติดฝักแล้ว สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กหลังจากจิบกาแฟแล้วพามาชมสวนกันหน่อยนะ สวนผักสวนครัวเรา เนี่ย ต้นแคเตี้ยนะ เดี๋ยวนี้ปลูกไม่ต้องต้นสูงมากนะ ต้นแค่นี้สามารถเก็บกินได้เลย แต่ก่อนโหต้นสูงนู่นนะ ต้องใช้ไม้สอย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ อยากกินดอกแคเนี่ย ปลูกแคเตี้ยสามารถที่จะเก็บกินได้ง่ายๆ เลยมีขายทั่วไปฮะนะ ก็ขายต้นละ 10 บาท 20 บาทนะ ต้นแคเตี้ย ร้านตลาดนัดเนี่ย วางขายกันทั่วเลย ใครอยากได้เอาไปปลูกเนี่ยก็หาซื้อกันง่ายๆ เดี๋ยวไปดูว่าเขามีดอกจริงหรือเปล่านะ ต้นแค่นี้ นี่ฮะ ต้นแคเตี้ย ต้นไม่สูงฮะ แค่ประมาณเมตรกว่าๆนะ ก็สามารถที่จะกินผลได้ละนะ เก็บกินดอกได้ละ นี่ เห็นไหม นี่ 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 ดอกกำลังพอกินเลยแบบนี้ เห็นไหม ดอกเขาดกนะ เนี่ย แบบนี้กำลังพอกินเลย ส่วนตัวนี้มันแก่แล้วนะ ก็น่าจะผสมเกสรแล้วนะ เจ้าของไม่ได้มาเก็บก็เนี่ยแหละ มันก็จะผสมเป็นติดฝักไป เนี่ย นอกนั้นก็จะมีเนี่ย เห็นไหม ช่อละสอง ช่อละสาม เนี่ย นี่แหละผักสวนครัวที่ปลูกง่ายนะ เก็บกินง่าย มีทุกใบทุกยอดเลย แถมติดฝักด้วยนะ นี่ ติดฝักสามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ แต่ถ้าช้าเสร็จตัวแมลงนะ มันก็จะชอนเข้าไป ตัวหนอนเนี่ย มันก็จะไปกินเมล็ดอยู่ข้างใน ถ้าอยากจะเก็บไปเพาะเนี่ย ต้องเก็บตอนนี้เลยเนี่ย มันเพราะเริ่มเต่งแล้ว เริ่มเหลืองแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะลองเก็บไป เนี่ย แบบเนี้ย เอาไปเก็บไว้ก็ต้องระวังเหมือนกัน ไม่ให้พวกแมลงมันเห็น <laughs> ต้องเก็บไว้ให้ดี เนี่ยโอ้โหนี่ เนี่ยกำลังงามเลยเห็นไหมเนี่ย กำลังพอกินเลย เนี่ยแหละพืชผักสวนครัวที่เราสามารถ ปลูกกินได้นะแคเตี้ย เป็นอาหารก็ได้เป็นยาก็ได้นะ สมัยก่อนเขาบอกว่ากินเป็นไข้หัวลมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย สามารถทำไปทำอาหารนะ ทำได้หลากหลายเมนูเลย นึ่งใส่ปลาก็ได้นะต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ หรือใส่แกงเลียงใส่แกงส้มได้หมดเลยนะ ทั้งดอกทั้งยอดนะ สุดยอดจริงๆฮะ